สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้องมื้อนี้สภาพมาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้มีอยู่อย่างเดียวนะคะพี่น้องมื้อนี้สภาพมาทอดปีกไก่ค่ะพี่น้องสะทอดจังใดมักจังใดค่ะพี่น้องค่อยสิกรอบนอกนุ่มในเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้สภาพมาเฮ็ดสูตรของหนูสไตล์ของหนูเลยค่ะพี่น้องก่อนอื่นเนาะค่ะอันนี้หนูล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะพี่น้องหนูก็จะทำการจิ้มค่ะพี่น้องออกไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง จิ้มไก่นะคะจิ้มตรงปีกมันตรงน่องตรงทุกอย่างนี่ค่ะพี่น้องให้มัน พุ่นค่ะพี่น้อง ให้มันพุ่นให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังนะคะ นี่ค่ะเพราะว่าเฮาสิบ่บังนะคะพี่น้องสิบ่กรีดบ่บังค่ะเดี๋ยวผิวไก่มันสิบ่งามค่ะเฮาก็ใส่วิธีจิ้มเอาค่ะแบบนี้ค่ะ ระวังมือด้วยค่ะพี่น้อง จิ้มไปเรื่อยๆให้ทั่วทุกทุกหม่องค่ะ กะว่าทั่วก็พอค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เพราะว่าการที่เฮาไปบังเนาะค่ะมันจะเฮ็ดให้ผิวบ่ค่อยสวยค่ะเฮาก็เลยต้องใส่วิธีจิ้มเฮาจะใส่ไม้จิ้มก็ได้ส้อมจิ้มก็ได้หรือว่าที่จิ้มหมูก็ได้ที่เป็นกลมๆนะคะพี่น้องหนูก็มีเบิดค่ะพี่น้องแต่หนูถนัดส้อมค่ะ นี่ค่ะ จิ้มไปเรื่อยๆค่ะครั้งใดบ่ถือก็จิ้ม เอาละค่ะพี่น้องเดี๋ยวหนูสิจิ้มไปเรื่อยๆนะคะอีกสี่ห้าอันเดี๋ยวพี่น้องสิเสียเวลาพี่น้องค่ะ เอาละค่ะพอจิ้มแล้วเรียบร้อยนะคะก็จะทำการหมักค่ะพี่น้องเอากะละมังมาวางไว้ก่อนค่ะสิ่งแรกที่จะใส่คือซีอิ๊วขาว หนูจะใส่ไปสองช้อนโต๊ะนะคะกับไก่หกชิ้นค่ะพี่น้อง ตามด้วยพริกไทย นี่ค่ะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสนะคะพี่น้องผู้ใดมีรสดีค่ะก็ใส่ได้นะคะพี่น้องแต่หนูมีแต่ผงปรุงรสที่เป็นแบบน้ำซุปค่ะ อันนี้ใส่เพื่อความนัวซื่อๆนะคะพี่น้องใส่ลงไป ตามด้วยไข่ไก่ หนึ่งฟองค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ เอาละค่ะ แค่นี้ก็มีความแซ่บความนัวแล้วค่ะพี่น้อง ใส่ถุงมือแป๊บหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เวลาเข้าสิกินด้วยค่ะพี่น้องเข้าจะเอาไปทอดนะคะ ให้ใส่ผสมแป้งโกกิด้วยค่ะพี่น้องแต่ว่าอย่าผสมตอนนี้เลยเพราะว่าถ้าผสมตอนนี้จะเฮ็ดให้แป้งบ่กรอบค่ะเวลาเข้าสิทอดแล้วเข้าก็เอาแป้งโกกิห้อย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 แป้งทอดกรอบยี่ห้อใดก็ได้ค่ะพี่น้องเอาละค่ะหนูก็จะเอาไก่ลงมาคลุกเคล้า นี่ค่ะ การที่เข้าใส่ไข่ลงไปค่ะพี่น้องเฮ็ดให้ไก่นุ่มขึ้นเนาะค่ะเฮ็ดให้ไก่นุ่มขึ้นแล้วทอดเวลาทอดสีสวยค่ะพี่น้อง ไข่ไก่ใส่ลงไป เอาละค่ะ เดี๋ยวหนูหมักทิ้งไว้จากสามสิบนาทีค่อยมาทำการทอดกันเนาะค่ะพี่น้อง เอาละค่ะพี่น้องหลังจากหนูหมักทิ้งไว้สามสิบนาทีนะคะหนูก็จะเอาไปทอดค่ะก่อนที่จะทอดหนูก็จะใส่แป้งลงไปค่ะแป้งโกกินะคะพี่น้องนี่ค่ะเพิ่มความกรอบขึ้นมาอีกค่ะพี่น้องถ้าเราอยากให้กรอบเลยค่ะพี่น้องเราจะคลุกจังซี่เนาะค่ะเอาไปกิ่ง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 กับแป้งนอกนอกกับทางเอ่อนอกกะละมังนี่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะอันนี้หนูเอ่อต้องการให้กรอบนิดๆกรอบแบบว่าผิวกรอบค่ะสบายเป็นเคลือบเป็นแป้งจังซั่นเลยค่ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะ เฮ็ดง่ายๆค่ะพี่น้องรับรองว่ากินแล้วกรอบนอกนุ่มในค่ะกินกับน้ำจิ้มเนาะค่ะน้ำจิ้มไก่น้ำจิ้มแจ่วหรือซอสพริกก็ได้ค่ะแล้วแต่พี่น้องมักเนาะค่ะพี่น้อง เอาละค่ะเดี๋ยวหนูจะพาไปทอดเลยค่ะ หนูตั้งน้ำมันได้ที่แล้วค่ะพี่น้องแล้วก็น้ำน้ำมันนี่หนูก็จะบ่ใส่หลายปานใดค่ะพี่น้องเพราะว่ามันเปลืองค่ะใส่หลายๆก็ สิเปลืองน้ำมันค่ะช่วงนี้แพงๆค่ะพี่น้องหนูก็จะเอาไก่ลงไปทอดเลยค่ะ นี่นะคะเพราะกระทะข้าวมันหน่อยนะคะพี่น้องจะทอดได้แค่สองหรือสามชิ้นก็พอค่ะเพราะว่าเขาใส่เบิร์ดทีเดียวไก่มันจะกรอบบ่ทั่วถึงค่ะ นี่ค่ะค่ะทอดไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องจะเหลืองกรอบทั้งสองด้านค่ะ นี่ค่ะการที่เราใส่ไข่กับใส่แป้งลงไปนะคะพี่น้องเฮ็ดให้ผิวข้างนอกนี่กรอบค่ะพี่น้องกรอบแล้วก็เหลืองน่ากินค่ะชวนกินค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะเป็นเมนูง่ายๆนะคะพี่น้องเฮ็ดให้ลูกให้หลานกินได้ค่ะส่วนผสมเฮานี่มักนี่ก็แล้วแต่เฮาเลยค่ะบ่จำเป็นว่าต้องมีน้ำมันหอมน้ำมันหอยก็ได้ค่ะพี่น้องใส่เกลือใส่พริกไทยใส่ชูรสลงไปก็ได้เนาะค่ะพี่น้องอันนี้แล้วแต่เฮาเลยค่ะแต่ว่าที่ขาดบ่ได้คือไข่เลยค่ะพี่น้องใส่ไข่ลงไปฟองนึงพอเอาอยู่เลยค่ะ นี่ค่ะทอดไฟกลางๆไปเรื่อยๆค่ะให้ข้างในมันสุกนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เอาละค่ะพี่น้องเดี๋ยวหนูจะทอดไปเรื่อยๆจนแล้วนะคะเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันตอนเสร็จค่ะพี่น้องเพราะว่าบ่มีหยังแล้วขอให้ทอดให้ใกล้สุกแค่นั้นก็คือจบค่ะพี่น้อง แล้วล่ะจ้าพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะปีกไก่ทอดกรอบค่ะพี่น้องนี่ค่ะทอดกรอบๆใหม่ๆเลยค่ะพี่น้องร้อนๆเลยนะคะขออนุญาตใส่มือจับนะคะให้เบิ่งค่ะแข็งๆกรอบๆเลยค่ะกำลังร้อนๆควนหวนๆเหลืองสวยน่ากินค่ะพี่น้องอันนี้หนูกินกับซอสพริกเนาะค่ะนี่ค่ะซอสพริก เอ่อซอสพริกของเฮานี่แหละค่ะพี่น้องแล้วก็ ถ้าผู้ใดบ่มักแบบนี้ค่ะพี่น้องน้ำปลาพริกหรือว่าเอ่อแจ่วก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเอามาเฮ็ดจิ้มค่ะก็แซ่บหรือตำบักหุ่งค่ะแต่มื้อนี้เฮ็ดแบบเด็กๆค่ะพี่น้องเอาซอสพริกกับไก่สิเนาะค่ะแล้วก็จะมีเอ่อข้าวเหนียวค่ะพี่น้องกล่องข้าวน้อยค่ะแม่ค่ะนี่ค่ะข้าวเหนียวกล่องน้อยๆค่ะพี่น้องเอามากินกับไก่ทอดนะคะพี่น้องเป็นเมนูอาหารที่บ่ยุ่งยากค่ะเฮ็ดกินก็ได้เฮ็ดเป็นกับแกล้มก็ได้เฮ็ดให้ลูกให้หลานกินก็ได้นะคะพี่น้องนี่ค่ะเมนูง่ายๆนะคะใส่ไข่ใส่แป้งโกกิลงไปรับรองว่ากรอบนอกนุ่มในอีหลีค่ะพี่น้องนี่แหละจ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอค่ะทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเขามาบอกน่วหัวมวนด้วยกันค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆมาจ้ามื้อนี้มากินไก่หมักซอสทอดค่ะกรอบๆด้วยกันค่ะ